สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมพาไปดูเกม Attack on Titan มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมก็ได้พูดได้ว่าผมจะมาไปฝึกฆ่าซีกแล้วผม วันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญานะผมวันนี้ผมจะมาฆ่าซีกให้ได้นะผม ซีกหรือไททันลิงนั่นเองนะผม ซึ่งมันจะอยู่ในโหมด story นะผมโหมด Survival จะไม่มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มการฆ่าซีกกันเลยนะผม ผมขอปิดเสียงระบบก่อนรำคาญเสียงไอซีกมัน โอเค มาแล้วเราเข้าไปบท story เลยนะผม ภารกิจของเราก็คือฆ่าไอซีให้ได้นะผมไททันลิงนั่นเองนะ มีเวลาอยู่30 วินะผมเริ่มนะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย ผมไม่น่าพลาดเลย มีเวลาอยู่30 วิเองนะผมต้องทำให้ได้นะเวลาตายก็ต้องกดเมนูแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะผม กดเลอตี้ไม่ได้นะกดเริ่มใหม่ไม่ได้นั่นเอง ต้องตายกี่รอบมันอาจจะชนะได้ แต่ ตก เล็งไม่แม่น ตอนถ้ามีเวลาให้เยอะกว่านี้แล้วแบบให้เราฆ่าได้ฮันพวกได้ยินตรงนี้นะบอกเลยสนุกนะผม นี่ว่าได้ฮันพวกเนี้ย อ๋อเราสามารถฆ่ามันได้นะผมแต่มันจะยืนนิ่งๆนะมันจะไม่ฆ่าเรานะผม เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว ตอนแรกเกือบจะฆ่าได้แล้วนะแต่เวลาหมดก่อนนะผม โอ้โหเลย เอาใหม่นะครับผม เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหเล็งไม่โดน โอ้โหฆ่าไม่ได้นะผมอีกนิดเดียวเองอะ อีกรอบนะ โอ้โหอะไรวะฟันไม่โดน อ้าวอะไรวะ เอาใหม่แล้วผม ต้องไปถึงท้ายทอยมันให้ได้อะ ไม่งั้นไม่ชนะนะครับผม โอเค ลิง โอเคคราวนี้เรามาถึงตัวมันได้นะผม อะไรอะเอ้า อะไรอะ ตายไปน่ะ เฮ้ยได้ปะโอเคชนะแล้วนะผมส่วนคลิปนี้ก็ โอเคนะผมเราก็ชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม